ค่ะ จากงานที่หนองแคสระบุรีที่ผ่านมาเมื่อคืนนี้เองสดๆร้อนๆนะคะทุกคน ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนำทัพโดยบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เด้อพี่น้อง ถ้าเกิดคอนเสิร์ตโตเกียวไปนี่ โอ้ย รับรองค่ะพี่น้อง วิกแตกขยายสังกะสีค่ะ ผู้จัดก็ยิ้มเป้ยๆนะคะ เพราะว่าอีหยัง เพราะว่าเพิ่นได้กำไรค่ะพี่น้อง ผู้จัดได้กำไรเยอะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ ก่อนที่จะแสดงคอนเสิร์ตฝนมันตกเด้อจ้า แต่ว่าพอตกเสร็จมันก็หยุดค่ะพี่น้อง เมื่อวานนี้ครูชินจังปักตะไคร้นะคะพี่น้อง เขาว่าให้คนโสดซิ่งๆไปปักตะไคร้ ครูชินจังก็เลยไปปักค่ะ แรกๆก็ตกลงมานะคะ ตอนช่วงหัวค่ำนะคะ เสร็จแล้วก็โอ้ย ดีใจคัก เทวดาฟ้าฝนเป็นใจค่ะพี่น้อง ผู้จัดขายบัตรได้บักหลาย แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง FC ไปรอเบิงค่ะ ไปรอเบิง ขนาดฝนตก FC ก็ไป ไปรอเบิง หลังจากที่ฝนหยุดตก FC ก็ทยอยไปบักหลายนิดนึง ขายบัตรออนไลน์นี่ ก็คือว่ามันเป็นกลุ่มปิดพิเศษพี่น้อง คือทางผู้จัดนะ เพิ่นก็อนุญาตให้บอสบิ๊กขายบัตรออนไลน์นำ แต่ว่าแบ่งกัน แบ่งให้ทางผู้จัดนำเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ทางผู้จัดนี่ โอ้ย พี่น้อง ขายบัตรได้บักหลายว่าแม่นสิ 2-3 พันใบนะคะ เรียกได้ว่าผู้จัดประทับใจมากๆ แล้วก็เจ้าภาพนี่ก็คือมีการจ้างต่อค่ะพี่น้อง จ้างต่อเพราะว่าอะไร เอาคอนเสิร์ตโตเกียวมานี่ก็คือไม่ขาดทุน มีแต่กำไรแล้วก็กำไรจังซี้นะ ทั้งเบิ่งหน้างานแล้วก็ทั้งเบิ่งออนไลน์นำจังซี้นะเนาะค่ะ แล้วก็แถมยังมีทีมงานเพชรโนนตุ่น ตลกนำเด้อค่ะ ขนาดเมื่อคืนนี่ยูริบ่ได้ไปเด้พี่น้อง เพราะว่ายูริติดสอบจ้ะ ติดสอบจบ ม.6 ยูรินี่ไปสอบกับพี่จูมงนะคะ ที่แรกบอสบิ๊กจะเอามาแสดงคอนเสิร์ตนำอยู่ แต่น้องก็คือติดภารกิจ ก็เลยบ่ได้มา ขนาดยูริบ่ได้มาเด้พี่น้อง คิดเบิ่งเอาก็แล้วกัน ทีมงานเพชรโนนตุ่นเพิ่นแสดงตลกมุกใหม่เด้ค่ะ เมื่อคืนนี้ มุกแบบว่า ทันเหตุการณ์ ทันสถานการณ์ มุกอัน 2 ล้านนะพี่น้อง มุกเมียน้อยเมียใหญ่ เสีย 2 ล้านจ่าย 2 ล้านหั่นนะ ครูชินจังก็แสดงคือดอก ก้องวายุก็แสดงเก่งแล้ว ณ ตอนนี้นะคะ สำหรับผู้จัดการโบสแค่ย่างออกมากะตลกหัวขวัญแล้วค่ะพี่น้อง น้องน้ำอุ่นก็เป็นโฆษกนะคะ ครูชินจังเรียกว่าโฆษกปกว่าซาน น้ำอุ่นเป็นโฆษกตลกเพชรโนนตุ่นค่ะพี่น้อง เมื่อคืนนี้แสดงบ่ค่อยหลายคนปานใดค่ะ สำหรับตลกกะยัง ก็ยังหัวก็ยังตลก FC ก็พากันขำนะคะ ขำหนักมากนะ ต่อไปนี้ หมอลำวงใหญ่ บอสบิ๊กเพิ่นโพสต์เด้พี่น้องว่า มีเจ้าภาพโทรมาจ้างงานหลาย โทรมารัวๆ เลย แต่ส่วนมากจะเป็นงานหลังเดือนมิถุนา หลังเดือนมิถุนา บอสบิ๊กเพิ่นก็ประกาศบอกทีมงานนักร้องศิลปินอยู่ว่า แบบสู้งานเด้อ งานเข้าหลายจั่งซี้นะพี่น้อง ถ้าเกิดเดือนมิถุนาใช่ไหม หลังเดือนมิถุนาเนาะ พฤษภา มิถุนา คือมิถุนานี่มันเป็นหน้าฝนนะพี่น้อง มิถุนานี่หน้าฝน หลังมิถุนาก็จะเป็นหน้าฝน มันก็จะซาไปจั่งซี้นะ นะคะ โอเค ก็เดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวเอามาเล่าให้ฟังอีกนะคะ สำหรับ FC ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอที่เพจ MADAM เจี๊ยบเด้อ มื้อนี้กะบ๊ายบายก่อนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ